กราบสบายดีทุกคน มื้อนี้ก็อยู่กับบัวเงินคือเก่าพี่น้อง ช่วงนี้เป็นช่วงล็อกดาวน์พี่น้อง โควิดไปไสก็บ่ได้พี่น้อง เขาให้อยู่แต่เฮือนพี่น้อง มาเบิ่งวิถีชีวิตพี่น้อง อยู่บ้านของบัวเงินนี่ บ่ได้ออกไปไสว่าเขาเฮ็ดหยังแด่พี่น้อง มาเบิ่งนำกัน ไปเบิ่งวิถีชีวิต ช่วงโควิดช่วงล็อกดาวน์พี่น้องช่วงกักตัวมันกะแนวนี้แหละพี่น้อง บ่ได้ไปไสให้อยู่แต่เฮือนพี่น้องเอ้ย โควิด สิออกไปไสก็ลำบาก ให้อยู่บ้านต่อบ้านเมืองต่อเมืองพี่น้องบ่ได้ไปไส นี่ก็ มาลินเฮือนบ่าวหุ่นเพิ่นพี่น้อง นี่ แม่เรากำลังเก็บปลาซิวอยู่พี่น้อง ปลาลงตอนบ่าวหุ่นมื้อนี้หลายๆพี่น้อง นี่ก็มีแต่ปลาคอตายเบิดตัวนี้ หมอนี่ก็มีตายเบิดพี่น้อง อยู่ในมีลาย มีทั้งเอียนมีทั้งอันนี้พี่น้อง เพิ่นเก็บปลาซิวพี่น้องเอ้ย เก็บปลาซิวสิอ้อมบ่าวหุ่นเพิ่นก็ อยู่ในพุ่นแหละพี่น้อง พาเบิ่งปลาบ่าวหุ่นพี่น้อง เพิ่นว่าได้หลายเติบมื้อนี้ลงตอนเพิ่นนี่พี่น้อง เบิ่ง เอียนพี่น้อง ลงตอนเพิ่น เอียนลงตอนบ่าวหุ่นมื้อนี้เพิ่นมาน บัวเงินเลยบ่ได้ซ้ำมื้อนี้พี่น้องเอ้ยบ่ลงบ่ถูกซ้ำบ่มานคือบ่าวหุ่นเพิ่น เบิ่งพี่น้อง หม้อนี้ก็มีพี่น้องหม้อนี้มาเบิ่งมีหยังพี่น้องนี่ หม้อนี้มีปลาคอพี่น้อง เบิ่งปลาคอเพิ่น มานแท้ บัวเงินเนาะบ่มานพี่น้องเอ้ย ช่วงล็อกดาวน์จังซี่เพิ่นก็มานพี่น้องเอ้ยบ่ได้กินอยู่นี่โอ้ ต้มเด้พี่น้องเนาะเพิ่นได้ของดีพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งนี่ โตยังนี่
No.
หนูบ่
เออ
โตใหญ่แท้น้องชาย ได้มาจังไสจังไดมันถูกตอนบ่ลงตอนบ่
เออ
เบิ่งพี่น้องนี่ หนูพี่น้อง เบิ่งเอามือออกเบิ่งหัวเห็นหัวเห็นหะไอ้นี่พี่น้องหนูพุกพี่น้องเอ้ย หนูพุกบ่าวหุ่นเพิ่นได้หนูพุกพี่น้อง ได้มนูพุกมานแหละ บักอันนี้เป็นสั่ง อาย วิถีชีวิตยามแล้งพี่น้อง เป็นจั่งซี้แหละพี่น้องเอ้ย ครับสบายดีอีกครั้งเนาะ พี่น้องท่านใดที่เข้ามาเบิ่งมาชมแล้วฝากกดไลค์กดติดตามบัวเงินแหน่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้บัวเงินสิเฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงส่ำนี้พี่น้องบ๊ายบายพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง